เผยภาพสาวหน้าคมข้างกาย เจ้าตัวแล้วโผล่วิวาสาวศรีลังกาสุชาติ ชวางกูร วัย 62 ปี ห่างหายจากวงการเผยภาพสาวหน้าคมข้างกายทำเอาคนที่ติดตาม Facebook เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย หลังจากที่ทางด้านนักร้องดังต้นสุชาติ ชวางกูร ได้มีการโพสต์ภาพตนเองกับหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความขอเชิญร่วมยินดีกันหน่อยนะครับ มาแต่งงานไกลถึงศรีลังกา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น ทางด้านของนักร้องวัย 62 ปี ก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยว่าการเดินทางไปประเทศศรีลังกาในครั้งนี้ ก็เพื่อจะไปทำพิธีทอดกฐิน ซึ่งบางครั้งก็เชื่อว่าการโพสต์ข้อความชวนเซอร์ไพรส์ถึงเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้นั้น น่าจะเป็นการเล่นมุกของเจ้าตัวมากกว่าสำหรับนักร้องดังที่หลายๆคนรู้จักกันดีต้นสุชาติ นักร้องเสียงดีหน้าตาดีเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาแฟนๆ มีผลงานเพลงหลายๆเพลงที่ดังมาก แต่หายจากวงการเพลงไปนานและเป็นนักร้องนักแสดงที่ได้รับความนิยมในช่วง 2525 ถึง 2530 เขาเดินทางกลับประเทศไทยในปีพ.ศ. 2549 รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการเงินและการธนาคาร คณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เป็นนักร้องเสียงหวานที่ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ ต้นสุชาติถึงแม้ว่าจะตัดสินใจหันหลังให้กับวงการในช่วงที่กำลังโด่งดัง ไปใช้ชีวิตอยู่สหรัฐอเมริกาเกือบ 18 ปี แต่ในที่สุดก็ขอกลับมาที่บ้านเกิด พร้อมกับริเริ่มโครงการดีๆ เพื่อช่วยเหลือให้กำลังใจแก่ทหารและตำรวจ โดยนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่ได้มาเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันในรายการ เมื่อตัดสินใจกลับมาเมืองไทยต้นสุชาติก็ยังไม่ได้หวนกลับมาจับไมค์แต่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาไปเป็นผู้อำนวยการ พร้อมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษในสถาบันการศึกษาชั้นนำหลายสถาบัน รวมทั้งการเป็นวิทยากรอบรมเรื่องคุณภาพงานบริการ แก่หน่วยงานราชการและองค์การธุรกิจมากมาย เป็นผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจช่วงเช้าทางนิววัน ข่าวภาคภาษาอังกฤษช่วงเช้ากับทางแทนไทยเอเชียนิวเน็ตเวิร์กและเป็นผู้ดำเนินรายการ Good Morning Asian ทาง MCOT News FM 100.5